ไอ้ TikTok นะครับ
โอ้ใน TikTok บัดนี้มาฮอดแล้วได้ใช้บริการแล้วรู้สึกจั่งใด
ก็เลยมาเบิ่ง ก็โอเคครับ โอเคถือว่า
<laughs> แล้วก็ให้ผมถามอีกแหน่เรื่องหนึ่งถ้าชุดโปรนี่อ้ายถือว่าคุ้มบ่
คุ้มครับคุ้ม
โอ้ คุ้มเนาะบัดนี้อ้ายอยากให้จัดอีกบ่อยากจัดเชิงทรงจั่งใดถ้าสมมุติว่าอ้ายมาใช้บริการนี่อยากให้
อ๋อและมีแบบนี้คือเก่านั่นแหละครับ
โอ้
มาหานะครับที่พี่โทรถามนะ
ครับ ได้แจ้งราคาบ่เพิ่นได้แจ้งราคาบ่ครับ
ว่าไอ้สี่พันนะครับ มีไอ้กองไอ้ กองโซล่านะกับไอ้หัวเชื้อนะแต่พอดีพี่ว่าหัวเชื้อพี่ว่าบ่น่าเอาอะ
เลยหัวเชื้อฟัดทิ้งโอ้ยหัวเชื้อน้ำมันเครื่องโอเมก้า ถ้าเป็นพวกลิควิดโมลีราคาจะมีอยู่สอง สองเบอร์ราคาสองพันห้าตัวนี้จะเป็นราคาสามพันครับพร้อมเปลี่ยน
ตัวใดครับ
ตัวนี้ใส่ได้หมื่นห้าพันกิโล นี่ครับ หาสี่สิบ แต่ว่าถ้าเป็นรีโวแนะนำเป็นสิบสามสิบ รถใหม่
ดีกว่าบ่
ครับ ตัวนี้จะน้ำมัน มันจะลื่นกว่าเบอร์สี่สิบถ้าเป็นเบอร์สูงพวก ใส่งานหนัก
อ่า
ครับ
พี่บ่ค่อยหนักปานใด
ตัวนี้นะ ครับ
อืม
ถ้าใช้งานทั่วไปธรรมดาแนะนำเบอร์นี้ โอเคอยู่
ดีกว่าบ่
กะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งาน
มันก็บ่ได้หนักปานใดเนาะ
ถามว่าดีกว่าบ่ดีดีบ่ส่วนครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ได้
พี่ต้องเพิ่มอีกลิตรหนึ่งแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ตัวนี้จักลิตรเจ็ด
ตัวนี้เจ็ดครับ ชุดนี้เจ็ด เพิ่มอีกนิดนึง
เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสามพัน
เดี๋ยวผมเช็คราคาอีกลิตรหนึ่งก่อน
อันน้องเช็คให้พี่เบิ่งเอาราคา กับกองนะครับ กับ เบิ่งกองกองโซล่าให้พี่นำแน่แค่นั้น
อ่ะเช็คกรองอากาศอ่ากรองโซล่า
อืม
กรองอากาศ เป่ากรองอากาศ โอเคครับ
ครับ
โอเค นั่งถาเลยพี่ อ่านะครับ พบกับผมนะครับ สร้างฝ่ายมือนี้ รีโวนะครับ มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เป็น น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไอ ของ ลิควิดโมลี่ นะครับ พวกรีโวจะใส่เปลี่ยนถ่ายอยู่ประมาณแปดอ่าแปดลิตรนะครับ เต็มที่ เจ็ดถึงแปดลิตร อ่ามีเพิ่มเติมปองหนึ่ง เพราะว่าชุดหนึ่งมันมาเจ็ดลิตรนะครับ ก็ได้เพิ่มอีกลิตรหนึ่ง พร้อมกรองเครื่องนะครับของ รีโวตรงรุ่น อ่าก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ เช็คพวก กรองอากาศนะครับ เช็คเป่าทำความสะอาด เช็คกรองโซล่าเช็คน้ำมัน เบรกน้ำยาหล่อเย็นนะครับ คือเช็ค ว่าอยู่ในระดับในเกณฑ์ปกติบ่นะครับอ่าก็จะมีพวกเพิ่มเติมเช็คลมยางประมาณนี้นะครับ ของทางร้านก็บริการฟรีนะครับ ในส่วนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ
ครับลูกค้าจะเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ดำไปที่เลยโอเคครับ อัน มันมีชุดโปรอยู่ครับชุดโปรสี่ร้อยห้าสิบนี่คือที่ได้กรองแอร์กรองโซล่าแล้วก็เสื้อตัวหนึ่งแม่นแต่กรองโซล่านี่ก็สี่ร้อยห้าสิบแล้ว
เอาเลยน้องเอาเลย
แม่นเอาเลยนะครับเนาะนี่ครับ เออ นะครับมีทำการดูดน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ
โอ้ยผมเนี่ยจำหู
อ่าครับผมหลังจากที่เรา ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วเราก็จะมา นะครับว่าเราดำไปแล้วนะครับ เห็นบ่เราไปถ่ายอยู่มากเลย
นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของ การ เติมน้ำมันเครื่องนะครับอ่าหลังจากที่เราเช็คทุกอย่างไปนะครับก็มี น้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำมันเบรกน้ำมัน power นะครับแล้วก็เช็คลมยางนะครับโดยช่างฝ้ายนะครับแล้วก็ มีเช็คกรองโซล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ ลูกค้า แจ้งเปลี่ยนอยู่สร้างเริ่ม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
อ่าลูกค้าแจ้งเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับผม สำหรับรีโว่ใช้อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ลิตรถึง แปด ลิตรนะครับอ่า เดี๋ยวทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปครับแล้วก็เดี๋ยวสิมาวัดน้ำมันเครื่องเบิ้งว่าอยู่ค่าที่ในมาตรฐานบ่นะครับผมเดี๋ยวรอชมครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็อยู่ในการเช็ควัดน้ำมันเครื่องนะครับอ่า เดี๋ยวที่ทำการ วัดนะครับว่าสิอยู่ค่าที่ มาตรฐานบ่นะครับอ่า อ่า อ่า อยู่ค่าที่มาตรฐานพอดีนะครับนี่ขีดที่สองนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวที่ถอยรถออกไปส่งงานลูกค้านะครับแต่ว่าก่อนที่ส่งงานลูกค้านะครับเดี๋ยวไปลองไปสอบถามลูกค้านะครับว่าเป็นหยัง ถ้าเดี๋ยวจัดชุดโปรเข้าไปแล้วว่ารู้สึกว่าจังไหนนะครับผม โอเคครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวไปสอบถามลูกค้านำเอาเสือไปให้ลูกค้านำนะครับสองโตนะครับผม อ่ะ
สีแดงเลยวะน้อง
มีแต่สีแดงครับป๋าอ่ะเป็นเสือตัวนี้เป็นของน้ำมันเครื่อง
ครับ
น้ำมันเครื่องนี่สีใดตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้เป็นชุดโปรสีใดตัวหนึ่งอ่า
มันหน่อยบ่ล่ะเบอร์ L
เบอร์ L
L L อยู่บ่นั่นข้างนอก
ของของผมบ่ครับของผมสีใส่เป็น เอ็กซ์ แอล สีเขียวซ้ำผมบ่
สิเปลี่ยนซะ
โอเค
เบอร์ L มันน่ะโทษโทษเพราะเป็น เอ็กซ์ แอล ซะให้ได้
บ่บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมสอบถามเนี่ยมันเอ่อเคยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับทางร้านบ่
บ่ครับ
อ่า เป็นหยังคือได้เลือกมาเปลี่ยนกับทางร้านครับ
พี่เห็นอยู่ในอันนั้นไอ้ไอ้ TikTok นะครับ
โอ้ใน TikTok บัดนี้มาฮอดแล้วได้ใช้บริการแล้วรู้สึกจั่งใด
ก็เลยมาเบิ่ง ก็โอเคครับโอเคถือว่า
<laughs> แล้วก็ให้ผมถามอีกแหน่เรื่องหนึ่งค่ะ ชุดโปรนี่อ้ายถือว่าคุ้มบ่
คุ้มครับคุ้ม
โอ้ คุ้มเนาะบัดนี้อ้ายอยากให้จัดอีกบ่อยากจัดเชิงทรงจั่งใดถ้าสมมุติว่าอ้ายมาใช้บริการนี่อยากให้
อ๋อและมีแบบนี้คือเก่านั่นแหละครับ
โอ้ โอเคครับผม เดี๋ยวดำเนินการ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ โอเคเอาเป็น
ได้ได้
เอ็กซ์ แอล หน่อยเนาะ
ครับครับ
ครับ โอเคครับผม
แต่เบอร์ L พี่ว่าจะหน่อยแน่น่ะ
<laughs> โอเคครับ อ่านะครับกาส่งงานนะครับ รถลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็นี่ลูกค้าติดตามจาก TikTok นะครับเขามาเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเป็น ลิควิดโมลี่นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับอ่าตัวนี้ก็แถมเป็น มาจัดชุดโปรนำนะครับ ชุดโปรก็คือกองโซล่ากองแอร์นะครับแล้วก็เสื้อร้านนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้า ติดใจนะครับอ่าลูกค้าที่ว่าโอเคว่าซั่นก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถึงรอบถึงหยังกะทางเฮาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ เพื่อลูกค้าสนใจนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับ เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับก็มีชุดโปร สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือเป็นกองโซล่ากองแอร์นะครับ แล้วก็เสื้อร้านนะครับ มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดท่านใดสนใจนะครับก็ลองเข้ามาปรึกษาสอบถามได้ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ แล้วก็ ติดต่อทางเพจ Facebook นะครับนัดอะไหล่ซิ่งนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า นะครับ ขอบคุณครับผม